ที่จังหวัดพิษณุโลกเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ช่วงต้นรายการคุณณัฐมนต์คะเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันตัวใหม่เมื่อวานคุณณัฐมนต์ไปมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้มีการเปิดแอปพลิเคชันพิดโลกพร้อมนะคะเพื่อที่จะเป็นการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านก็ได้แถลงข่าวถึงการเปิดตัวแอปพลิเคชันพิดโลกพร้อมแล้วก็เว็บไซต์รูปแบบใหม่เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าถึงข้อมูลแล้วก็คัดกรองโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็วคุณผู้ชมแล้วก็สามารถใช้แทนแอปพลิเคชันเก่าเซฟพิษณุโลกได้นะคะเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เทคโนโลยีในด้านต่างๆนั้นพัฒนาเพิ่มขึ้นจากเดิมเดิมทีเนี่ยเป็นเซฟพิษณุโลกคุณณัฐมน
ค่ะ
นะแล้วก็ต่อมาก็มีการพัฒนารูปแบบมาเป็นพิดโลกพร้อมในรูปแบบเดิมเขาบอกว่ารูปแบบเดิมมีไว้เพื่อที่จะจองคิวในการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงโปรแกรมในการรักษาต่างๆโดยแอปพลิเคชันตัวใหม่เนี่ยนะคะจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนั่นก็คือจะเป็นการเป็นสื่อกลางในการดูแลรักษาประชาชนซึ่งถ้าหากผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นสแกน คิว อาร์ Code ไปแล้วจะมีคำแนะนำแล้วก็มีข้อบ่งชี้เกี่ยวกับข้อมูลการรักษาแล้วก็การปฏิบัติตัวก็จะทำให้ผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวนั้นไม่ต้องไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะแต่ถ้าอยากไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลก็สามารถทำได้นะเพียงแต่ว่าจะช่วยลดในเรื่องของระยะเวลาในการติดต่อประสานงานหรือลดระยะเวลาในการทำการรักษาให้น้อยลงนะคะเพราะว่าถ้าสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังที่โรงพยาบาลทันทีค่ะ
ค่ะ และในอนาคตนะคะ เขาบอกว่าจะมีการพัฒนาโดยเพิ่มไอคอนเข้าไป เช่น พิษณุโลกพร้อมกิน โดยจะมีร้านอาหารต่างๆที่ขึ้นชื่อมากมายนะคะ นำมาแนะนำพร้อมกับที่เที่ยวก็จะมีมาแนะนำด้วยค่ะ แล้วก็พิษณุโลกพร้อมเที่ยวก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดนะคะ ซึ่งทางจังหวัดเองก็ได้มีการประสานงานกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประธานการท่องเที่ยวเพื่อจัดหาสถานที่ท่องเที่ยวไว้เพื่อแนะนำนักท่องเที่ยวค่ะ พิษณุโลกพร้อมพัก ซึ่งเป็นช่องทางการแนะนำนักท่องเที่ยวหรือประชาชนได้เข้าถึงบริการต่างๆของจังหวัดพิษณุโลกมากยิ่งขึ้น หากภายในอนาคตนะคะ มีโรคติดต่ออื่นๆเข้ามา แอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางที่จะแจ้งเตือน แล้วก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างให้กับประชาชนค่ะ เบื้องต้นนะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้จะเปิดใช้วันจันทร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ สามารถค้นหาได้ใน Google นะคะ โดย search คำว่า ดับเบิลยู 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 พิดโลกพร้อม ดอท ไทย พิดโลกพร้อม ดอท ไทย นะคะ ทำให้ประชาชนเนี่ยสะดวกต่อการติดต่อประสานงาน แล้วก็นำทางท่องเที่ยวภายในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อืมเป็นการสร้างแอปพลิเคชันสร้างตัวเลือกใหม่ๆรวมถึงในอนาคตนี้จะสามารถเอาไว้ใช้ในเรื่องการกินอยู่การท่องเที่ยวที่พักอะไรต่างๆกันได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ทางด้านของจังหวัดพิษณุโลกเองนั้นได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันใหม่แล้วก็คิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ